โอเคน้องซันนี่เห็นว่าตรุษจีนแรกเหรอที่มาอีเวนต์แบบนี้ทำไมมันถึงแรกอะไร
แน่นอนค่ะ ตั้งแต่เดบิวต์มาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาตรุษจีนที่ประเทศไทย เป็นเป็นงานแบบนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
อ่าฮะมันทำไมก่อนหน้านี้ตรุษจีนไม่ได้กลับบ้าน
ตรุษจีนก่อนหน้านี้ก็คือทำงานอยู่ที่เมืองจีนอยู่ตลอด แล้วก็ครั้งนี้มีโอกาสได้กลับมาค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์ที่ให้โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ที่ให้หนูได้มางานในวันนี้ ก็ดีใจมากๆ
เห็นว่า
อ่าค่ะ ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะ ไม่คิดว่าเอ่อจะมีเอ่อเพื่อนๆคนไทยที่ชื่นชอบหนูด้วย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วหนูไม่ค่อยได้มาทำงานที่นี่สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เอ่อทำงานหรือว่า base ก็ยังอยู่ที่ประเทศจีน เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณซันสตาร์ไทยทุกคนค่ะที่มาให้กำลังใจวันนี้
เห็นว่ามีแฟนคลับจีนบินมาด้วยนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณเซี่ยๆค่ะเซี่ยๆเซี่ยๆดีไหม
อ่ะแล้วมาตรุษจีนที่ไทยแผนทำอะไรบ้างอย่างเช่นแบบอยู่กับบ้านครอบครัวอะไรอย่างงี้ไหม
ครั้งนี้ก็น่าจะขออยู่บ้านยาวๆค่ะ เพราะว่าอ่าอย่างปีที่แล้วหนูได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับพี่ๆเหมือนกัน ก็บอกอยู่เหมือนกันว่า เพราะว่าช่วงโควิดหนูไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาที่เมืองไทยเลยอ่าครั้งนี้โควิดดีขึ้น ก็ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ครั้งนี้ตรุษจีนก็พอดีค่ะอ่างานก็ทำเสร็จหมดแล้ว ก็เลยอยากจะพักยาวๆสักช่วงหนึ่ง
พักไปเลยนะ
พักไปเลย เอ่อตอนนี้ยังไม่ได้คิดแผนค่ะว่าจะไปเที่ยวไหน เพราะว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ากลับมาเมืองไทยก็เหมือนได้พักผ่อนแล้วก็ได้เที่ยวไปด้วยอยู่แล้วใช่
กี่วันกี่วัน
กี่วันนะคะ ตอนนี้น่าจะน่าจะอยู่เป็นเดือน
โอ้ทั้งเดือนเลย
ใช่ณตอนนี้เหรอคะณตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ แต่ในอนาคต ตอนนี้กำลังดีลแล้วก็ยังคุยอยู่ค่ะ ในเรื่องแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้ามีงานที่ไทยหรือว่ามีผลงานที่ไทยก็ฝากพี่ๆทุกๆคนช่วยติดตามด้วย
แล้วมีแน่
ก็ในส่วนของหนังหรือซีรีส์นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถติดต่อหนูได้ค่ะ แล้วก็ <laughs> แต่ก่อนอื่นก็คือเป็นงานเพลงนี่แหละค่ะ
อืม
ที่ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ แต่ว่ายังมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ยังต้องต้องโคกับ เพราะว่าไทยจีนเนี่ยค่ะมันก็เลยต้องโคกันหน่อย อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
พูดพูดถึงอัลบั้มหน่อย
ใช่
อัลบั้มตอนนี้เป็นไงบ้าง
อัลบั้มเหรอคะอัลบั้มอัลบั้มแรกที่เพิ่งเพิ่งปล่อยมาเมื่อช่วงเดือนปลายพฤศจิกาที่ผ่านมา ก็ในอนาคตก็ยังมีอัลบั้มอีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูยังให้เวลาแน่ชัดไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวอยู่
อ่า
แล้วก็อาจจะมีซิงเกิลไทยด้วย แต่อันนี้ก็คือยังจะต้องรอไปก่อนค่ะ ถ้ามีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมารีบบอกพี่ๆทุกๆคนเลย
แต่ตอนนี้เห็นเหมือนแบบว่าทัวร์จีนบ่อยมากคือทัวร์คอนเสิร์ตที่จีนตลอด
ใช่ค่ะใช่
คือทั้งทั้งปีนี้เลยไหมอ่ะพี่ซันนี่
เอ่อช่วงคือคือหนูช่วงหนูทำทัวร์คอนเสิร์ตตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิ ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกค่ะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้เพิ่งจบไปเมื่อวันซืนก็คือทัวร์ของกวางโจว แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็ยังมีที่เฉินตูอีกค่ะ แล้วก็ยังจะมีเรื่อยๆค่ะ ก็ยังคุยกับทางพี่ๆทีมงานอยู่ค่ะว่าแบบเป็นไปได้ไหมแบบทัวร์นี้ ทัวร์มาไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสใช่เพราะว่าตัวหนูเองก็อยากก็อยากกลับมาที่บ้านบ่อยๆ
อืม
แล้วก็มาทำงานที่บ้านบ่อยๆเหมือนกัน
อืม ก็แสดงว่าส่วนใหญ่ในปีนี้ก็จะอยู่จีนเป็นหลักเลย
ก็ยังคงอยู่จีนเป็นหลักค่ะใช่ค่ะ
อืม แฟนๆจะได้เจอหน้าอีกทีเมื่อไหร่
ก็มาเจอกันได้ที่เมืองจีนนะคะ
<laughs> ถ้าอยากเจอใช่ไหม
ถ้าอยากเจอแต่แต่ก็อาจจะแบบอยู่ๆก็แบบมีเซอร์ไพรส์เหมือนวันนี้
อืมอืมอืม
มาเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเจอกันได้ค่ะ ในอนาคตก็อาจจะยังมีแบบเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างงี้
อืม
หนูบอกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็เป็นเรื่องของฟ้าลิขิต
เออจริงๆแฟนๆไทยเขาเรียกร้องเยอะแค่ไหนพี่ซันนี่แบบว่าให้มาไทยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วหนูก็ทำงานที่เมืองไทยบ่อยอยู่ค่ะ
เออ
ก็แฟนๆก็มีโอกาสได้เจอหนูบ่อยอยู่ ก็ปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเจอกับทุกคนบ่อยๆเหมือนกันนี่ยิ้มใหญ่เลย มีความสุขมาก
เออเทศกาลอย่างนี้ล่ะแบบว่าใกล้จะถึงแบบสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นพี่ซันนี่ไหม
ก็พี่ๆทุกคนสามารถติดต่องาน
เออ
มาได้นะคะ ใน ไอ จี ก็มีเบอร์ติดต่ออยู่ค่ะ สามารถติดต่อกันได้ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ เงินพร้อม งานพร้อม ทุกอย่างพร้อมค่ะ
เนาะซันนี่เราเป็นเราเป็นแบบไอดอลชาวไทยที่โด่งดังที่จีนแล้วคนบอกว่าตอนนี้ดังที่สุดแล้วเบอร์หนึ่งและรู้สึกไงกับคำนี้
ก่อนอื่นดังที่สุดไม่กล้าบอกไม่ไม่ไม่กล้านะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าอยู่นานที่สุดไหม อันนี้หนูหนูว่าหนูอยู่นานอยู่ น่าน่าจะได้เป็นที่หนึ่งอยู่ หนูเข้าหนูอยู่วงการตั้งแต่วงการจริงตั้งแต่สิบห้าแล้วค่ะ ถ้านับมาก็สิบสามปีแล้วค่ะ
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าเทียบในความความเก่า ความแก่ ก็คือซันนี่นี่เองแต่ว่าถ้าเป็นที่หนึ่งในเรื่องของชื่อเสียงหนูว่ายังมีน้องๆ
เออ
เพื่อนๆอีกเยอะที่ดังกว่าหนูแหละ
เออ
มีเมืองจีนเหรอคะ
หมดเลย
ทั้งหมดอะค่ะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ ใน ในทางการแสดงอะค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสค่ะ ถ้ามีโอกาส
ยังไม่มีใช่ไหม
เออ เคยมีมาบ้างค่ะ แต่ว่า อ่า อาจจะอาจจะติดที่เวลาหนึ่งค่ะ แล้วก็สองก็คืออาจจะ เอ่อ แคสไม่ผ่าน
เอาเหรอ
เราคาดหวังบทแบบไหนพี่ซันนี่คาดหวังบทแบบไหนที่เราอยากจะแสดง
คือหนูทำงานหรือว่าทำอะไรเนี่ยหนูไม่เคยคิดในเรื่องของความสำเร็จหรือว่าเราเราเราจะต้องไปถึงโพไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือ มีความสุขทุกครั้งในการทำงาน แล้วก็ เอ่อคำนั้นเรียกว่าอะไรอะคะ เอ่อ ใช้ ตายละ คำนั้นพูดว่าไงคะเออ
จะพูดจีนก็แปลไม่ออก
ใช่ใช่หนูคิดอยู่ เออ
ภาษาอังกฤษก็ได้พี่ซันนี่ได้ปะ
คือมีความสุขทุกครั้งในการทำงานค่ะ
เออ
แล้วหนูก็จะพยายามทุกๆครั้งในการทำงาน มันมีคำอีกคำหนึ่งอะแต่ว่า หนูพูดไม่ออกประมาณเนี้ยค่ะ มีความสุขกับการทำงานในทุกชิ้นงาน แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดในทุกชิ้นงาน
อ่า
อย่างอย่างช่วงนี้ถ้าในบ้านเรากระแสแบบยูริวายมาแรงแนวนี้สนใจไหม
ประมาณนั้น อ๋อ คือถ้าเอาจริงๆหนูว่าถ้ามีโอกาสแล้วกันค่ะใช่ค่ะแต่ว่าคือคือคือถ้าถ้าถามในตัวหนูตรงๆว่ายังไงอ่าเพราะว่าหนูเป็นนักร้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูยังอยากจะทำงานในด้านนี้มากกว่าแค่แค่ถ้าสมมติว่ามีโอกาสในเรื่องของการแสดง ก็อยากจะมีไม่ไม่ว่าจะเป็นยูริหรือว่าหรือว่าจะเป็นแบบบทธรรมดาอะไรก็ได้ค่ะหนูว่ามันเป็นโอกาสทั้งหมดใช่
ได้หมดนะ
ได้หมดค่ะได้หมดสดชื่นสดชื่น
พี่ซันนี่เห็นเรารีบไปโรงพยาบาลเป็นสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพเราหรือเปล่าที่เรารีบไปโรงพยาบาล
อ๋อก็คือทุกคนก็รักษาตัวกันด้วยนะคะช่วงนี้ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อเอ่ออาจจะอาจจะด้วยความที่หนูเอ่อทำงานติดต่อกันด้วยค่ะแล้วก็
เออ เออ อืม
อ่ากินอาหารไม่ค่อยตรงเวลาแล้วก็บวกกับทั้งแบบเราเราเราต้องคิดอะไรเยอะต้องทำงานอะไรเยอะมัน เลยอ่าอาจจะแบบมันมันมาในช่วงเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบระเบิดในช่วงนี้ใช่
คือ เป็นอะไรฮะบอกได้ไหม
ก็ก็คือไม่สบายนั่นแหละค่ะ
ไม่สบายเฉยๆ
ใช่ไม่สบายเฉยๆ
อืมก็เลยต้องไปหาหมอเช็คอาการก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแต่แต่ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะเมื่อวานก็อยู่โรงพยาบาลก็คุณหมอก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็วันนี้ก็มีร่างกายที่แข็งแรง
อืม อืม
มาแสดงโชว์ให้กับทุกคนแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆทุกๆคนด้วย
เออ บอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงไปหาหมอแล้วจ้า
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะตอนนี้แบบร่างกายฉันดีมาก
<chuckles>
เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะแต่ก็อยากจะฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะแบบแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะคือจะหาเงินยังไงหรือว่านอนแบบนอนน้อยยังไงก็ต้องรักษาตัวตัวเองดีๆด้วย
อืม
อย่าหักโหมงานหนักจนเกินไป โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ถามค่ะปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว สเปคของซันนี่เปลี่ยนไปไหมคะ
สเปกอะคะ คือถามว่าเปลี่ยนไปไหม พี่ต่อก็ยังเป็น number one แต่ว่าคิดว่า จะอาจจะต้องเปลี่ยนสเปคหน่อย เพราะว่ามันไม่มีไง มันไม่มีก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อย แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังเป็น พี่ต่อเป็น number one เหมือนเดิม
อย่างช่วงนี้มันก็มีสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยซันนี่พูดถึงหน่อยได้ไหม
สมรสเท่าเทียม
เออแบบกฎหมายมันผ่านอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ว่าเพศไหนก็สามารถมีความรักได้
เอ่อ คือหนูว่าเราอยู่ใน เราอยู่ในคือคุณพ่อหนูอาจจะสอนหนูตลอดว่า เราทำอะไรก็ได้ค่ะขอแค่อย่าไปทำร้ายใคร อย่าไปรังแกใครเราอยู่เราอยู่เรารักเราชอบอะไรเรามีความสุขแล้วเราไม่ไปทำร้ายใคร มันก็ดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงชายรักหญิงมันมันเป็นความรักหมด ใช่ค่ะอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็พอค่ะใช่ อวยพรเป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ
เอาทั้งไทยทั้งจีนเลย
อ๋อก็ สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ คนที่ไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนโดยเร็วนะคะ คนที่ยังหาเงินไม่ค่อยได้ก็ขอให้ปีนี้ไฉสินเยียะเห็นใจนะคะ ขอให้คุณมีเงินแล้วก็มีงานเยอะๆนะคะ แล้วก็ภาษาจีนก็祝大家身体健康，万事如意，呃，希望大家能发大财，赚大钱，然后找到一个你爱的人，爱你的人ค่ะ 谢谢ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์เป็นน้องผู้ชาย
ซันนี่ต่อกล้องนี้ด้วยซันนี่ตรงนี้นะสีเหลืองนะหนึ่งสองสาม
สุดท้ายเนาะ ได้ได้
นี่จ้า
พี่ซันนี่ภาพนิ่งกล้องนี้เลยค่ะ ภาพนิ่งภาพนิ่งโอเค